เป็นเกษตรกรปลูกผักไม่จำเป็นต้องลาออกจากงานจริงหรือเปล่า สิ่งที่ผมกำลังจะเล่าคือเรื่องราวและก็ประสบการณ์ตรงที่ตัวผมเองทำอยู่ทุกวันนี้ครับ เพราะทุกวันนี้ผมก็ทำงานประจำตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์ครับ มีเวลากลับไปอยู่บ้านทำการเกษตร ได้เต็มวันก็เฉพาะวันหยุดเสาร์อาทิตย์ หรือไม่ก็วันหยุดนักขัตฤกษ์แบบหยุดยาวแบบนี้ผมจะชอบมากๆเลยครับ แล้วถามว่าผมจะบริหารจัดการยังไงใช่ไหมครับ ในเมื่อไม่ได้อยู่ทุกวัน จริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับการวางแผนนั่นเองครับทุกคนก่อนหน้าที่ผมจะมาทำงานประจำเนี่ยผมได้วางแผนแนวทางในการทำธุรกิจมาได้สักระยะหนึ่งแล้วครับ ก็เลยไม่ใช่เรื่องยากที่ตัวเราจะอยู่ห่างจากสวนแปลงผัก แล้วก็คอยบริหารจัดการ เพราะว่าทุกวันนี้มันมีสื่อมันมีโทรศัพท์ มันมีไลน์มันมีทุกสิ่งทุกอย่างให้เราสามารถที่จะติดตามวางแผนแล้วก็สั่งงานให้กับคนที่คอยทำงานอยู่เบื้องหลังเราครับและอีกอย่างหนึ่งไม่อยากให้ทุกคนมองว่าการที่เราจะทำการเกษตรนั้น มันจะต้องฝังตัวอยู่ในแปลงผัก หรือไม่ก็ใช้ชีวิตอยู่กับแปลงผักอยู่กับสวนนะครับ ใครที่มีพื้นที่รอบๆบ้านนะครับ ก็สามารถที่จะทำการเกษตรได้ เพราะว่ารายได้จากการเกษตรมันไม่จำเป็นต้องมาจากการขายพืชผักอย่างเดียวนะครับ เราอาจจะสามารถกลายเป็น นายหน้าหรือไม่ก็หารายได้จากการทำคลิปก็ได้ครับ มีพื้นที่เล็กๆ แล้วก็สาธิตการทำการเกษตร รวมไปถึงการปักตะกร้าในหน้าสินค้าอะไรต่างๆ ที่เราใช้ในสวนของเรา ทุกวันนี้มันก็สามารถหารายได้ให้เราได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายยางรดน้ำ สารชีวพันธุ์ต่างๆ บัวรดน้ำเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำจริงๆ ส่วนวิธีการทำการตลาดก็ต้องดูนะครับว่าเราจะขายให้กับใคร ผักที่เราปลูกจะต้องมีคนรู้จักและมีคนกินครับ เลือกผักที่ถูกต้องกับบริบทพื้นที่นะครับ ถึงจะสามารถขายได้และก็สร้างรายได้ได้ และที่สำคัญที่สุดในยุคปัจจุบันนะครับ ทุกคนอย่าลืมศึกษาและก็เรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับโลกออนไลน์ด้วยนะครับ ทุกวันนี้สำคัญมากๆเลย ผมเองก็ต้องศึกษาเรียนรู้ให้มากขึ้นนะครับสำหรับการใช้โลกออนไลน์ให้เกิดประโยชน์ เพราะว่ามันคือจุดเปลี่ยนที่สำคัญเลยนะครับ ถ้าเราคิดอยากจะทำการเกษตรโดยที่ไม่ต้องลาออกจากงานนะครับ เราก็ใช้สื่อออนไลน์นี่แหละเป็นช่องทางการติดต่อสื่อสารกับลูกค้าต่างๆ ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่อยู่ที่ไหนแล้วมีสินค้าอะไรที่อยากจะนำเสนอเขา หรือที่เขาเรียกกันตอนนี้ว่าเป็นการสร้างตัวตนนั่นเองครับทำให้คนในโลกออนไลน์รู้จักเรา แล้วก็ผูกพันกับเรา ก็จะทำให้เราสามารถขายสินค้าแล้วก็บริการที่เรามีนั้นออกไปสู่โลกภายนอกได้ดียิ่งขึ้นครับ ผมก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับที่อยากทำการเกษตรอยากอยู่กับธรรมชาติ แต่ยังไม่พร้อมที่จะลาออกจากงาน หรือบางทีก็ไม่จำเป็นต้องลาออกนะครับทำทั้งสองอย่างไปพร้อมๆกัน แค่บริหารจัดการเวลาให้ดีแล้วก็ให้มันเหมาะสมนะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้รักในการทำการเกษตรแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่องของเกษตรพงษ์ไว้ด้วยนะครับ